สวัสดีค่ะครูเฟิร์นจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระยองนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นมีกิจกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจมาฝากผู้ปกครองนะคะ สำหรับการเรียนการสอนวันนี้นะคะ จะเป็นทักษะเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะบูรณาการร่วมกับทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ก็คือการใช้สายตานะคะ ประสานร่วมกันกับมือค่ะ สำหรับสื่อการสอนนะคะ มันจะจะหาง่ายๆได้ตามทั่วไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝาขวดน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับตัวเลขผู้ปกครองสามารถปริ้นมาตัดแปะก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เอาปากกาเมจิกมาสามารถเขียนตัวเลขได้นะคะ เขียนได้ตามจำนวนที่ผู้ปกครองอยากจะสอนน้องได้เลยค่ะ นะคะควรจะสอนหนึ่งถึงสิบนะคะ การรู้จำนวนอย่าง ที่สำคัญนะคะก็คือสำลีนะคะสำลีหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยนะคะแล้วก็จะมีนี่ ตัวคีบนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก่อนสอนนะคะอาจจะสอนให้น้องพูดก่อนก็ได้นะคะเออจำนวนตัวเลขนะคะก็คือหนึ่งค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจนถึงสิบเลยนะคะ ตามจำนวนที่ผู้ปกครองอยากจะสอนน้องเลยนะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราอาจจะสอนให้น้องใช้มือนะคะ หยิบสำลีเพื่อมาวางตามจำนวน นับนี้ได้นะคะหนึ่งค่ะ สองนะคะก็จะเป็นหนึ่ง สองค่ะ จนถึงจำนวนสิบเลยนะคะ ทีนี้เราอยากให้น้องนะคะมีความ ยากขึ้นนะคะ ก็ใช้นี่นะคะ ตัวคีบนะคะ ให้น้องคีบ สำลีนะคะ เอามาวางจำนวนหนึ่ง นะคะสำหรับลำที่สองนะคะ สองค่ะ จะเป็นการฝึกสมาธิน้องด้วยนะคะ จนถึงจำนวนสิบ นะคะ เราค่อยๆหยิบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะสิบ ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ